เป็นรถเข็นสำหรับเข็นของพี่แบงค์
โอเคโอเค
รองรับน้ำหนักได้
นะ
150 กิโลกรัมนะครับ FD 150 จากมาทออ่ะ
นี่
อันนี้หนักมากครับโอ้โหถึงกับสุดเลยอ่ะแล้วลองหน่อยลองหน่อยนะฮะอ่ะ
นี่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 โอ้ ก็ไม่มีปัญหาเข็นลื่น
เป็นยังไง ไม่มีปัญหา อย่างที่บอกคือลอง150 กิโลกรัม
แล้วก็ล้อเขาเนี่ยหุ้มยางนะไม่เป็นรอยนะครับนี่นะจะเห็นได้
ใช่ไหม ราคาเท่าไหร่พี่แบงค์ครับ
1,499 ครับเบาๆกล่องเครื่องมือมีล้อขนาด24นิ้วครับน้องคิวนี่มาในสไตล์
ตัวนี้ โทษครับ
two-tone ครับดำเหลืองนะรุ่น HL 3042แบรนด์มาทออีกเช่นกันนี่
โอ้โหให้ดูความลึกก่อน
นะ ยังนะใส่ของยังไม่จุใจใช่ไหมน้องคิวปึ๊บปึ๊บนี่
ยังไม่จุใช่ไหมฮะ อีกหนึ่งชั้นอีกหนึ่งชั้น่
แน
นะครับแล้วก็ ดึงออกมาแบบนี้ได้เหมือนกัน
ปึ๊บนี่นะ
นะฮะ ดูดิพี่แบงค์
ครับกล่องมาทอนะ799 บาท
นะวันนี้
นำเสนอเลยน้องคิว
ตัว MT นะเหมือนเดิมนะฮะตัวนี้ขนาดถึง20 โวลต์เดี๋ยวเรามาดู
จากที่มีสายเนี่ยนะ
ใกล้ๆกันเลย ฮ่า
ปึ๊บถอดแบตชาร์จแบตได้นะครับนะ
ฟึบ อันนี้แบตเขา
ถูกต้องครับ
เอ๊ะไอ้กล่องด้านหลังนี่ตัวของเขาป่ะพี่แบงค์
ถูกต้องครับน้องคิวขนาด20 โวลต์นะครับตัวนี้นะกำลังไฟนะก็ 3,690 บาท
ยอดไปฮะเครื่องฉีดน้ำนั่นเองเดี๋ยวมาดูใกล้ๆวันนี้เนี่ยเรานำเสนอ
ขนาด 140 บาร์
ใช่ไหมพี่แบงค์
ถูกต้องครับน้องคิว
1,800 วัตต์เนาะเดี๋ยวเรามาโชว์เลยตัวนี้ยังไง
ใช่ เป็นด้ามเนาะ ตัวหัวปืนของเขานะปรับแรงดันน้ำได้นะครับนะ นี่นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ สามารถฉีดล้างรถยนต์มอเตอร์ไซค์จักรยานพื้นที่ที่ต้องการซักล้างต่างๆนะครับแรงดันน้ำเนี่ยปรับได้นะจะแรงจะเบานะครับอยู่ที่ความเหมาะสมของเรานะครับว่าเราจะเน้นหนักขนาดไหนนะ 3,690 บาท
เยี่ยมตาแต่งพุ่มก่อนรูปร่างหน้าตาแบบมาเหมือนเลื่อยเป็นซี่ๆพี่แบงค์
เคยตัดแต่งพุ่มไม้จากแบรนด์มาทอเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะเปิดเครื่องนะครับนี่เขาเป็นด้ามปืนก็
มา
อารมณ์คล้ายๆเครื่องฉีดน้ำเมื่อกี้แหละเวลาชูดด้ามไกลนะครับเวลาชูดเนาะปึ๊บนี่
เหมือนกัน ด้ามจับเป็นไงจับอะไรโอเคสบาย
จับสะดวกมากนะ
วิธีใช้งานคือแบบนี้
ครับจะมีปุ่มนะถ้ากดฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันจะไม่ทำงานนะครับมันจะมีปุ่มตรงนี้ด้วยนะเป็นสวิตช์ชูดนะครับกด
มาราดพร้าวทั้งที
จัดให้ครับผม 1,990 นี่
เล็มหญ้าเครื่องเล็มหญ้านะครับอยู่ถัดกันเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยใกล้ๆเช่นเดียวกัน
ครับ นะ นี่สีเทานะสวยงาม
ไม่ใช่แบบว่าเป็นไถอย่างนี้เหรออันนี้มันเล็มอะไรยังไงเนี่ยพี่แบงค์
นะครับผมนะเครื่องเล็มพุ่มนะเล็มพุ่มไม้เล็มหญ้านะครับชุดเหมือนด้ามนะครับเหมือนกันนะด้ามตัวไกลเขาจะอยู่ที่ด้ามจับนะครับจับกระทัดรัดนะ
ครับ
ครับ
นะครับนี่ดู
เป็นแบบมีสายนะครับสายไฟยาว6 เมตรนะครับ
จริงๆเนี่ยใช้แบบนี้พี่แบงค์คือไงน้ำหนักมันจะเบาเนาะไม่มีแบต
เบามากครับนี่ยกมือเดียวก็ได้นะใช้งานนะคร
นะฮะโอ้โหเนี่ยั
บจัดให้ครับเหลือเพียง799 บาท
เขาควายนะครับเขาควายทั่วไปนะครับจัดมาอ่ะพี่แบงค์เป็น
เปลี่ยนอารมณ์นะจากที่ลูกบิดหัวกลมนะที่ชินกันคุ้นชินกันนะครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์
รุ่นอะไร ครับ
door hard ชนิดหนึ่งนะผลิตจากวัสดุแข็งแรงทนทานนะครับการชุบสีอบสีนะมาตรฐานโรงงานเลยนะแล้วก็ตัวด้ามจับถูกออกแบบให้จับกระชับเหมาะมือใช้งานคล่องน้ำหนักเบาง่ายต่อการซ่อมบำรุงและเหมาะสำหรับงานประตูทั่วไปครับมีกุญแจให้พร้อมเสร็จสรรพอันนี้ก็จะเหมาะกับพวกประตูห้องนอนห้องทั่วไปนะครับผมก็จะมีกุญแจให้นะครับนะ
319 บาทเท่านั้น
319 บาท
เป็นประตูภายใน เมลามินใช่ตัวนี้ก็คือเมลามินก็ความแข็งแรงสบายๆอยู่แล้วแล้วก็ขนาดมาตรฐานก็เท่าไหร่
เมลามีน นะครับ
80 คูณ 200
กว้าง 80 เซนสูง 2 เมตรครับแบรนด์วรรณชัยนะครับขนาด
อ่าฮะ
82 เมตรที่ได้ชื่อว่าเป็นไซส์มาตรฐานสำหรับงานประตูทั่วไปนะครับ body ที่การใช้งานปกติก็ไซส์นี้จะเป็น best seller ของเราแล้ว
ครับ
นะครับผมใช้งานภายในครับการโก่งงอการความแข็งแรงเนี่ยมั่นใจได้แน่นอนนะครับใช้
ก็คือ 1,790 บาทเท่านั้นนะฮะตัวนี้ลอนเล็กนะขนาด103
โอเค
คูณ 240 เซนติเมตรนะแล้วก็หนาเนี่ย
ครับผม
0.13 เซนติเมตรครับตัวนี้สีน้ำตาลจากซันชิล
ไซส์ 0.13 เซนติเมตรนะครับงานหลักๆของเขาความจริงเขาใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในไม่ว่าจะเป็นงานกันศาสตร์โรงเรือนนะครับผมหรือแม้กระทั่งงานผนังนะก็จะมีร้าน coffee หรือว่า business ต่างๆนำไป DIY เป็นงานผนังนะครับซึ่ง 1,025 บาทครับ